สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาทำแกงอ่อมหมูค่ะ เอาหมูกับพริกแกงที่โขลกนะคะรวนในหม้อนะคะ แล้วก็หนูจะเติมข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มด้วยจะได้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำค่ะ พอเดือดหนูก็จะใส่มะเขือไปก่อนนะคะ เพราะว่ามะเขือมันจะสุกยากนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าค่ะ แค่นี้ก็นัวแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมอะไร ใส่ผักชีลาวต้นหอมใบแมงลักนะคะ แล้วก็ปิดฝาไปสักพักนึงนะคะ เปิดฝามานะคะโหกลิ่นหอมทั่วห้องเลยค่ะ แล้วก็หนูจะทำหมูทอดเพิ่มด้วยนะคะ เอาไว้กินกับแกงอ่อมค่ะ เป็นหมูที่หมักนะคะ ไว้สักพักนึงแล้วก็มาทอดนะคะ น่ากินมากค่ะ โอเค ไปกินด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Eat with pla asmr นะคะ วันนี้จะพามากินอ่อมหมูค่ะ อ่อมหมูฮ้อนๆใส่กับผักชีลาวนะคะ แล้วก็หมูทอด มาจ้ามากินนำกันจ้ะแกงฮ้อนๆแซ่บคักค่ะ จดน้ำฮ้อนๆหมูทอดหมูทอดหมักกำลังดีเลยค่ะ นุ่มกำลังดีค่ะผักชีลาวค่ะหอม หมูทอดก็อร่อย ข่าอ่อน หอม ได้หยังกินเนาะจ้า มาเด้อจ้า มากินแกงอ่อมหมูนำกันจ้ะ หมูทอดอร่อย อืม อืม เฮ็ดกินเองมันก็แซ่บแบบนี้ล่ะจ้ะเนาะ ครับ หอมผักชีลาวสุดๆจ้ะ แกงหนึ่งครั้ง กินได้สองมื้อนะจ๊ะ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ ที่เหลือก็เก็บไว้กิน มื้อหลัง
หมูทอดอร่อยอร่อย ผักก็ใส่เท่าที่มีนะคะ มีแค่นี้ก็ใส่เท่านี้นะคะ
คลิปนี้ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ